ไปเอารถกันเหรอวันนี้เงียบ
ไปส่งในเมืองเมื่อกี้ ส่งของ
ๆที่เราเจอน่ะมันเป็นยังไง
หมายถึงเจอตอนกินเหรอพี่
อ่า มันอยู่ในลักษณะแบบไหนตอนที่เราเห็นครับ
เออมันคว่ำอยู่ก็เหมือนซื้อมาใส่จานแล้วมันมีหลายชิ้นแหละแต่มาเจอชิ้นสุดท้ายอีกชิ้นหนึ่งอยู่ในปากกำลังเคี้ยวอยู่
อืม
อีกชิ้นหนึ่งคือหงายออกแล้ว ก็คุยกันกับแฟนว่าทำไมอันนี้มันคืออะไรเอามาดูใกล้ๆอ๋อเป็นไข่แมงวันก็เลยคายออกมาจากปาก
อืม
ก็เลย ในปากก็มีเหมือนกัน
อืม
ก็เลยใส่ทิชชู่แล้วก็อีกชิ้นหนึงก็เลยเก็บไว้ถ่ายรูปเพราะมันเหลืออีกแค่ชิ้นเดียวชิ้นอื่นไม่รู้ว่ามันมีหรือเปล่าเหมือนกัน
อ่า
ก็มีแม่มีแฟนแล้วก็ กินกันสามคน มาเจอชิ้นสุดท้ายอ่ะ
ตอนนั้นเรากินเข้าไปเยอะแล้วใช่ไหม
ใช่มันมีหลายชิ้นแต่
แต่ก่อนหน้านั้นไม่รู้ว่าโดนไหม
ใช่ไม่รู้ไม่รู้อันไอชิ้นสุดท้ายเนี่ยมันคว่ำอยู่แต่แฟนเอาส้อมจิ้มมันหงายขึ้นเพื่อจะจิ้มน้ำจิ้มแล้วมันเห็น
<laughs> อ่า อืม
แต่ชิ้นอื่นไม่รู้ว่ามันมีหรือเปล่า
อืม หลังจากกินแล้วเราเกิดอาการอะไรไหมมี
ต่อ ตอนนี้ยังเลยไม่
ปวด
มีอะไร
ไม่มีใช่ไหมปวดท้องไม่ปวดไม่อะไรท้องเสียไม่มีใช่ไหม
ยัง ไม่ได้ ไม่ได้ปวดแต่แค่ พอที่รู้ปุ๊บคือผะอืดผะอมไม่เฉย รู้สึกอยากจะอ้วกเองมากกว่า
อืม
แค่นั้นแต่ตอนนี้ยังแค่
ครับ
ก็เลยแค่กลัวว่าเพราะว่าเราให้นมลูก อยู่แค่นั้นเองกลัวว่ามันจะส่งผลถึงลูกหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
อืม อ่า
แต่ตอนนี้ก็ดูก็ยังไม่มี น้องก็ยังถ่ายอยู่ถ่ายปกติ
อ่า
จ้ะ
ครับแล้วสุดท้ายเราอยากฝากถึงพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของยังไงบ้าง
ก็ปกติเป็นคนชอบเดินตลาดอย่างเงี้ยเดินทุกวันเลย
อืม
ก็เพิ่งแวะเป็นครั้งแรกที่แบบว่าซื้อแล้วเจอก็อาจจะแบบ เราก็ไม่มั่นใจว่าแต่ละร้านเขาจะอะไรยังไงเราก็ ไม่รู้จะฝากยังไงก็เราต้องดูด้วยตัวเองและต่อไปว่าซื้อมาแล้วก็ ต้องเช็คดูเองหลังจากนั้นก็แล้วแต่เราไม่รู้จะให้เขาทำยังไงเหมือนกันอ่ะเพราะร้านขายตามตลาดมันจะแบบ มันจะต้องโชว์อาหารโชว์อะไรกันอยู่แล้ว
อืม
อย่างนั้น เขาใส่ถุงพลาสติกอะพี่แล้วเขาพับเป็นชุด
อืม อืม
นั่นแหละ เราก็เลยไม่รู้ว่า มันเขาเอาอันเก่ามาขายหรอหรือเขาวางใส่ถาดที่บ้านแล้วมันมีไข่แมงวันตอมหรือยังไงเราไม่รู้เพราะเราไปซื้ออะเขาใส่ถุงไว้แล้วเขาทำเป็นชุดใส่ถุงไว้เรียบร้อยแล้วเขาไม่ได้แบบว่าวางใส่ถาดแล้วมีแมงวันมาตอมหรืออะไรอย่างเงี้ยต่อหน้าที่เราเห็นเนี่ยมันไม่มีไง
อืม อืม
เราก็เลยไม่ได้คิดถึงว่ามันจะแบบมีไข่แมงวันก็เนี่ยเพิ่งเคยเจ ครั้งแรกเลย แล้วร้านนี้ซื้อประจำด้วยอะไร
อืมเป็นร้านประจำ
ใช่ ถ้า
อืม
คิดเองนะว่าแบบเขาเอาของเก่ามาขายเหรอหรือเขาแพ็คมาจากบ้านหรือเขาแพ็คที่ร้านแล้วแมลงวันมาตอมเยอะหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมงั้นก็ฝากให้เขาดูแลความสะอาดสักหน่อย
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าบางทีเราซื้อเราก็ไม่ได้แบบว่า มันคว่ำด้วยแหละปัญหาเนี่ยแหละ
อืม
แล้วไม่รู้มีทุกชิ้นหรือเปล่า อยากฝากพ่อค้าแม่ค้าให้ดูความสะอาดความปลอดภัยของลูกค้า ที่ลูกค้าเขามาซื้ออะไรอย่างเงี้ยด้วยค่ะ